สวัสดีครับพบกับรายการ RewnyTV นะครับ วันนี้ก็จะมา สอน วิธีการ เปลี่ยนอาวุธไวเปลี่ยน ทับรูทของไวเปลี่ยนอาวุธไว ใส่เสื้อเกราะยังไงให้เร็วนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ เกราะอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่นะครับนี่อย่างเช่น นี่นะ วิธีแรกนะครับใส่เสื้อเกราะไว นะครับกด คลิกขวาที่เมาส์นะครับแล้วเสื้อเกราะที่เราอยากจะใส่นะครับคลิกขวาไปแล้ว นี่นะมันก็จะใส่ให้นะ ตอนนี้เป็นเกมโหมดนะมันเลยมี ยังอยู่นะครับคลิกขวาปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่ให้นะครับ คลิก ขวาปุ๊บเนี่ยจะใส่ให้นะคลิกขวาปุ๊บก็จะใส่ให้นะครับ วิธี เปลี่ยนอาวุธไวนะครับ ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ มันเกะกะใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาก่อน นี่นะครับเราจะให้มัน เป็นระบบระเบียบนะครับ ก็ กด E นะครับ E ปึ๊บ เราเป้าหมายที่เราอยากจะเลือกอย่างเช่น นี้เราจะให้มันอยู่ช่องที่2ก็กด ที่คีย์บอร์ดนะครับเลขที่2ก็กดไปปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมีถึงกี่ช่องนะ1 2 3 4 5 6เอาใหม่2 4 6 8 9ช่องนะครับมีถึงเลข9นะครับ อยากให้มันอยู่ตรงไหนก็ แล้วแต่นะครับ ก็ วิธีรูดของไวนะครับ รูดของไว กล่องไหนวะ นี่ออกเจอแล้ว นี่นะครับ มันวางระเกะระกะหมดนะครับ เราไปเล่นอยู่เซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟอื่นนะครับ วางระเกะระกะ อย่างเช่นเซิร์ฟวอลเกมเนี้ยครับ กดเข้าไปเจอกล่องครับกดปึ๊บแล้วจ้องที่เป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่เราอยากจะเลือกแล้วก็คลิกขวากด shift ก่อน แล้วก็คลิกขวาที่เป้าหมายนะครับ เอ้ยพลาดเอาใหม่นะ นะครับมันวางระเกะระกะหมดนะครับ คลิกขวาปึ๊บ นี่นะครับ เนี่ย แล้วไปทดสอบเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยแล้วมีอีกวิธีนะครับใส่เสื้อเกราะ นี่นะครับดูนะครับ อย่างเช่นมันอยู่ในแถบนี้นะครับ ก็กดชิปครับแล้วกด คลิกขวานะครับ ปึ๊บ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 นี่นะครับ ก็เป็นวิธี ที่ใส่เสื้อเกราะนะครับ